สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง Nackseeyou กันเหมือนเดิมท่านผู้ชม ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆข้างหลังปะไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่ามันไม่ใช่ Free Fire เซิร์ฟไทยมันเป็น Free Fire เซิร์ฟ beta นะผม วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ beta ก็คือเป็นโหมดโหมดหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาในไทยเลยก็คือแบบเป็นโหมด สี่ วี สี่ แต่ว่าเป็นโหมดมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็คือแบบเห็นแค่มือเขาดูเห็นแค่ปืนเลยวันนี้ วันนี้ก่อนเราชมเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไปไปดูเกมดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมขอฝากเพจซื้อขาย ไอ ดี ช่องทาง ซี ยู Facebook Fanpage กันไว้ด้วยนะผม ฝากเข้าไปติดตามอุดหนุนกันได้นะ จะมี ไอ ดี อัปเดตใหม่ๆสวยๆทุกวันแน่นอนนะผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างเอาไว้ให้ใต้ตรง description ของ YouTube นะครับฝากไปติดตามอุดหนุนด้วยนะจ๊ะช่อง ซี ยู ขาย ไอ ดี เอาละครับทุกคนตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วตอนนี้รอคนอื่นโหลดแบบอยู่นะโหลดแบบโหลดเข้ามาไงนี่ก็เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไปเลย คนดูดูเลยเนี่ยเออแต่ว่าผมว่าอาจจะมีคนแบบงงๆอาจจะมีคนแบบยิงสัตว์เลี้ยงบ้างแหละผมลองเล่นมาแล้วเมื่อกี้แม่งเห็นสัตว์เลี้ยงกูนึกว่าคนแบบว่าตัวเล็กเนี่ยดูดิยังเหมือนอามามันวิ่งดิดูดูเออดูดิดูมังกรวิ่งดิผมนึกว่าคนตกใจหมดคนดูแต่ว่าถ้าโหมดนี้เข้ามาทุกคนน่าต้องปรับความเร็วในการแบบเล่นใหม่แต่ว่ามันแบบเป็นโหมดความเร็วแบบหนึ่งขึ้นมาเลยนะผมนี่ทุกคนเวลาวิ่งมันจะมีลมขึ้นมาที่ตัวด้วยนะว่าให้รู้ว่าเราวิ่งอยู่นะครับ
ได้พี่
First blood.
มาตัวนี้มันมาหนึ่งตัว เล่นยากเนี่ยเล่นยากเนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นแต่มันรู้สึกว่ามันปรับให้สีตัวละครฝั่งศัตรูดูง่ายขึ้นป่ะมันมีกรอบด้วยอะ
มีของอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปืนมันถือแบบสองนี่มะ เฮ้ยไม่ตายตัวเลย นาหนึ่งนาหนึ่ง โอ้โหพี่ยิงตั้งเยอะไม่ตายสักตัวขึ้นฝั่งนู้น หน้าเพื่อนมาน้อง เออ เรียบร้อย
เฮ้ย
โชว์ปืนจริงๆถ้ามี skin ปืนก็กดโชว์ได้เลยเขาดูดิดูดิอ่ามีแบบโชว์ skin ปืนด้วยนะครับ เอาละตอนนี้ก็มีตังพันแปดแล้วอามเอาเล่นปืนเลยดีน้อง อืม
ปืนอะไรเหรอพี่
เอาปืนอะไรดีสกาไหม
ซองไหมลองลูกซองไหม
ลูกซองเหรอเอ้ยลองลูกซองดีกว่า
ใช่
นี่ลูกซองเอ้ยแต่พี่ไม่มี ice wall ป่ะน้อง ฝากซื้อพี่ดี
ขอได้พี่ขอได้ ขอได้หมดเลยเดี๋ยวจะ
พี่รู้สึกว่าลูกซองมันจับเหมือนแบบ เหมือนมันไม่มีโอ้โหมันจับเหมือนปืนปลอมจัดเลยก็ดูดูดิ <laughs> ลูกซองแบบไม่มีความน่าเกรงขามเหลือเลยอ่ะฮัลโหล อ่ะมาเดี๋ยววิ่งต่อดูเดี๋ยววิ่งต่อโหมดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมท่านผู้ชมเป็นโหมดมุมมองคนที่หนึ่งนะเออเล่นแบบค่อนข้างยากนิดนึงผมว่าเวลาชาร์จเนี่ยจังหวะมุดแบบนั่งตั้ง ice wall แบบ น่าจะยากเนี่ยอุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วขนาดวิ่งยังวิ่งไม่ตรงเลย สวยเพื่อนยิงร่วงไปหนึ่งนะครับ อ้าวแต่เพื่อนก็ร่วงหนึ่งเหมือนกัน คนอยู่ข้างในอาม
First blood.
ได้พี่รอ
เอ้ย มาดิก็มาดิมีอีกตัวนึงข้างนอกเหรอ
ห้องพี่อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งใช่ใช่ ในห้องในห้องในห้อง
ฮะ
ห้องบ้าน
โอ้ยอยู่ไหนวะเออ โหเล่นยากว่ะ
เอ้ยข้างนอกพี่ข้างนอกพี่นะข้างนอก
อ้าวจะมาฆ่าเพื่อนพี่เลยน้องอ้าวตายเลยว่ะเพื่อนเราโอ้ยคนดูเล่นยากว่ะตาลายจัดเลยอ่ะคือแบบว่าตาลายจัดเลย อ่ามีตังค์ไหมน้องพี่อยากลอง sniper ว่ะรอบนี้
ขอเลยพี่ขอเลยขอเลย
ไหน ไหนขอมาขอมาอันนี้อาร์มเล่นตัวใหม่นะคนดูตัวใหม่มันทำอะไรได้เนี่ยน้องทำอะไรได้
ตัวใหม่ก็เหมือนว่าต้องเชื่อมกับเพื่อนนะพี่ต้องกด
ขอมา นี่ ต้องเชื่อมกับเพื่อนเหรออ๋อมันเป็นสายฮิวให้เพื่อนใช่ไหม ก็คือแบบวิ่งด้วยกันป่ะอ๋อเป็นตัวที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ทุกคนดู
ใช่ ใช่ครับพี่
อาร์มกดได้ป่ะอาร์มกดฮิวให้พี่ดูหน่อยดิกดเลยดิ ปึ๊บอ๋อ
อ่ะพี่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 แน็กลองออกวงเอาลองออกวงไปพี่แน็ก
หาลองลองรีวิวอ่ะเอาวงเอาวงโอเคโอเคไหนไหน
ได้
ทึบ อุ้ย ฮิวอุ้ยฮิวแรงจัด
เลือด เด้งเลือดร้อยหนึ่งอะพี่ร้อยหนึ่ง
เออไปอาร์มบุกเลยกันนะแล้วก็บอกตัวคาเมล่ามาใหม่ทุกคนดู
First blood.
อาร์มอาร์มแป๊บนึงนะ
เกี่ยวมัน
อ้าวทำไมมันซูมไม่ได้น้อง เฮ้ย
ได้นะพี่พี่
<laughs> อาร์มศัตรูเดินถอยหลังว่ะพี่มองเห็นเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่ไหนวะ
เอา เอามาพี่แน็ก
กูงงเหมือนกันเดี๋ยวว่าแต่ศัตรูงงเลยกูก็งง
นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลัง
โอเค โอเคโอ้โหแล้วคือมันฮิวอย่างถึกอ่ะ ฮิวถึกมาก
ร้อยหนึ่งอ่ะ คือเหมือนมันเพิ่มเลือดเรื่อยๆบางพี่แบบ
เออ ใช่มันเพิ่มเรื่อยๆถ้าสมมติว่าอาร์มกดซ้ำตอนที่มี skill อ่ะเลือดจะเต็มทันทีเลยใช่ปะเพิ่มอีกร้อยหนึ่งอ่ะ
ใช่มันมัน
โอ้
เหมือนมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์บางพี่ก็คือเลือดเราร้อย
เออโคตรดี
ของพี่ก็จะเด้ง
ไหนอาร์มอาร์มลองวิ่งออกนอกวงนี้อย่าเพิ่งเชื่อมอันนี้อันนี้มันมี cooldown ป่ะถ้าถ้าตัดเชื่อมอ่ะ มีไหม
เอ่อตัดเชื่อมไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มี cooldown ตัดเชื่อมด้วยฮะเชื่อมได้ตลอดเลยเหรอ
แต่นะผมลองเชื่อม แล้วก็ตัดเชื่อมได้พี่ได้ได้ได้
โอ้ฮิวได้ตลอดโอเค ไหนอาร์มอาร์มเอาอาร์มอาร์มอาร์มลองแบบโดนเจ็บๆดิพี่จะลอง skill ของคาเบล่าหน่อยว่าถ้าพี่ยิงเลือดฮิวเนี่ยอาร์มจะเลือดเด้งไหมถ้าพี่ยิงแบบโดนศัตรูหนึ่งเม็ดนะ
ได้
อาร์มอย่าเพิ่งพันยานะอาร์มเข้ามาก่อน
ได้ครับพี่
ขึ้นปะหรือต้องอยู่ใกล้ๆวะ
เก้าสิบพี่เฮ้ยมันเด้งเยอะจัง
อุ้ย อุ้ยเลือดเด้งเหรออุ้ย
เฮ้ยเยอะมากพี่ ใช่พี่จากเจ็ดสิบอ่ะจากเจ็ดสิบอ่ะเหลือได้ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ
โอ้ เฮ้ย
Double kill.
อ้าวจบเกมแล้วเอ้ยแต่ใน เอ ดับเบิลยู กูมันมันปลายเบี้ยวอย่างไรวะคนดูดูดิ <laughs> เดี๋ยวลองดูเกมหน้าผมจะแบบมารีวิวให้ดูชัดๆว่าจะเป็นยังไงนะผมท่านผู้ชมสำหรับเซต skill แบบว่าที่จะมาใหม่อีกนะเอาเลยทุกคนหลังจากที่จบเกมเมื่อกี้ไปใช่ไหมผมบอกว่ามันจะมีแบบตัวใหม่ที่จะเข้ามาก็คือตัวเคสซี่ตัวเคสซี่ก็คือจะสามารถแบบเชื่อมโยงเพื่อนเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูเพื่อนเลือดได้เนี่ยไอ้เลือดเพื่อนได้หนึ่งวิสาม เอช พี ก็คือแบบเร็วมากๆเลยนะท่านผู้ชมก็แบบสามารถฮิวตัวเราด้วยสามารถฮิวเพื่อนแบบฮิวไปพร้อมๆกันแต่ถ้าสมมติเรากดใช้ทีนึงเนี่ยเราจะสามารถฮิวเพื่อนทันทีหนึ่งร้อย เอช พี นะผมอ่า skill จะปล่อยอัตโนมัติทันทีเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบมีใครอยู่ใกล้เราปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบว่าโดนเชื่อมทันทีแบบโดนเชื่อมเองอัตโนมัติถ้าแบบเขาอยู่ใกล้เราอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม cooldown หกสิบวิไอ้ cooldown หกสิบวินี่น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าอันนี้ป่ะตัวแบบไอ้เฉพาะไอ้ตัวที่มันปล่อยอัตโนมัติหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้อาร์มใช้แบบอาร์มปิดเปิดปิดเปิดได้ตลอดเลยอ่ะไม่แบบมี cooldown เลยอ่ะ
เชื่อม เชื่อมได้ตลอดพี่เชื่อมได้ตลอดมันก็ยัง
เออ เออมันเชื่อมได้ตลอดแต่เหมือนจะแบบฮิวร้อยนี่คือต้องรอใช่ไหม
ยัง ให้เพื่อนใช่ใช่
อ๋อได้ฮิวร้อยต้องรอหกสิบวิแต่สามวิคือฮิวได้ตลอดโคตรโกงโอ้โห
ถ้าอยาก
นี่อีกตัวนี้ที่ผมบอกเขาดูว่าผมเป็นตัวคาเบล่าจะโดนปรับมาใหม่นะก็คือแบบมันสามารถฟื้นฟูเลือดเพื่อนร่วมทีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ทำได้เมื่อใช้ปืนฮิวเนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์การปืนยิงฮิวเนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าผมใช้ปืนยิงยาเนี่ยปกติจะยิงแบบดอกละประมาณอ่ะแปดสิบใช่ไหมถ้าเพิ่มนี่แบบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบบประมาณดอกละยี่สิบเพิ่มอีกเป็นดอกละร้อยอะไรวะเนี่ยแรงขึ้นฮิวแรงขึ้นนะครับผมส่วนที่ว่าฟื้นฟื้นไม่ใช่ส่วนไอ้ที่ว่าฟื้นฟูเพื่อนร่วมทีมนี่ก็คือเวลาผมยิงกระสุนโดนศัตรูเนี่ยมันจะแบบว่าเพื่อนเนี่ยจะได้ damage ไปด้วยก็คือแบบได้รับ damage แล้วก็จะโดนเฉลี่ยมาเป็นค่าฮิวนะครับเอออาจจะงงๆเลยนะอธิบายง่ายก็คือผมยิงศัตรูหนึ่งร้อยเพื่อนจะได้ให้เลือดทันทียี่สิบอ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมในระยะนะแต่ไม่รู้ว่าในระยะหรือเปล่ามันไม่ได้บอกก็คือแบบเหมือนจะได้ทั้งทีมเลยนะคือโคตรเวอร์อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูตัวนี้กันว่าถ้าสมมติผมใช้กับอาร์มเนี่ยคนละหนึ่งตัวต่างฝ่ายต่างฮิวกันมันจะเป็นยังไงนะผู้ชมไปดูกันต่อเอาเลยทุกคนตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะผมอาร์มมาแล้วนี่มันจะมีเป้าขึ้นที่เพื่อนนะอ่าอาร์มออกไปเสียเลือดก่อนโอเคต่างฝ่ายต่างฮิวกันมาอาร์มมาเดี๋ยวพี่จะกดก่อนนะปึ๊บอ่าอาร์มกดพี่ได้ปะ อาร์มกดฮิวพี่ได้ไหมหรือว่าไม่ได้
กดละ กดกดได้พี่กดอ่ะเนี่ย
ได้หรอ อ๋อไม่อ๋อไม่ใช่ดิไม่ใช่หมายถึงแบบกดที่มันแบบโยงสายสองสายแบบกลับไปกลับมาไง
ร้อยหนึ่งละ อ๋อ อ๋อผมไอเนี่ยผมโยงไปแล้วอะพี่โยงเชื่อมไปแล้วอะ
อ๋ออันนี้พี่อันนี้อาร์มก็โยงพี่เหรออันนี้พี่โยงนะไม่ใช่อาร์มโยงนะเนี่ย
เนี่ยอ่ะเนี่ยผมเอาออกพี่ด้วยนะสายมันจะบางๆพี่
อ๋ออ่ะลองเพิ่มใหม่
ถ้าผมโยงปุ๊บ นี่
อ๋อมันจะเป็นสองสายหุ้ย งั้นก็เลือดได้ทีละหกเลยดิเอาอาร์มแต่เพื่อนตายหมดแล้ววะน้องมาก่อนมาก่อนเราจะรีวิวเดี๋ยวไม่ได้น้อง เฮ้ยมันก็ฮิวเหมือนกันอาร์มมาดิพี่สองเส้นนะน้องเองเส้นเดียว เรียบร้อยเอ้าทำไมพี่ยิงดาวพี่ไม่ได้คิววะ
มันโซเนียพี่ไอตัวนั้นอะ
เอ้าแล้ว
โซเนีย
โซเนียถ้าสมมติว่าโซเนียเพื่อนยิงมันโดนลัดได้อีกแล้วเหรอ ปรับเหมือนเดิมปะเหรอ
ไม่ไม่ผมยิงโซเนียไปตอนแรกอะพี่
อ๋ออาร์มยิงอ๋อพี่นึกว่าพี่ยิงโอ้โหตายเถอะ
ตอนแรก
เอาล่ะมาเขาดูเดี๋ยวลองเล่นสกาบ้างดีกว่านะผมในรอบนี้นะนี่เขาดูดูเส้นนะผมลองยกเลิกดิยกเลิกนี่กดตัวไหนอาร์มตัวนี้ปะ
ไอกากบาทเล็กๆอะพี่ตรง skill อะตรงหัว skill อะ
อ๋อลูกบวกอ๋อกดเชื่อมใหม่แต่ถ้ากดไอ้ตรงนี้มันเป็นเส้นๆเนี่ยก็คือจะฮิวหนึ่งร้อยถูกป่ะ
ใช่พี่
ก็คือกด skill ซ้ำเนี่ยคือจะฮิวหนึ่งร้อยอ๋อแต่ว่าเส้นอยู่
ใช่พี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือของของเลือดอะ
เออ
ถ้าเลือดเราสองร้อยแปดสิบมันก็ครึ่งหนึ่งอะของเลือด
เออว่ะแจมทุกคน skill ที่โคตรแจมแล้วอย่างนี้ถ้าไปวิ่งมันฮิววิ่งกันสี่ตัวจะเป็นไงวะอาร์ม
โอ้โหก็ น่าจะ
เฮ้ยมันมันทำเหมือนเราอาร์มมันทำเหมือนเรามาดิ เออโอ้มันเป้าล็อกจัดเลยว่ะ อ่าเมาส์พี่ล็อกปะเนี่ยหรือว่าอะไรล็อกวะ
First blood. Triple
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่ายิงยิงสกาพี่มันมันลากหัวไม่ขึ้นยังไงไม่รู้อะ
kill.
เออพี่ว่าสการล็อกตัวแบบล็อกเลยเมื่อกี้พี่ลากไม่ได้พี่นึกว่าเมาส์พี่หล่อนไม่ใช่เหรอ
ปืนกลนะพี่ปืนกลอะเหมือนจะลากไม่ได้
อ๋อปืนกลคืองัดหัวไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่าผมก็ลองอยู่ลองลากแล้วมันลากไม่ขึ้น
อ๋อลองอ่ะพี่ลองขอลองซื้อ เอ เค ดิมันจะแบบจริงเปล่าวะ
ได้พี่ได้
ลองซื้อ เอ เค กับคนดู เดี๋ยวเหมือนจะจริงอยู่นะ ผมรู้สึกเมื่อกี้ผมลากไม่ขึ้นผมนึกว่าผมเมาส์ล็อกเว้ย ว่าจะรีเมาส์อยู่เมื่อกี้ ผมพยายามวางเป้าสูงนะแต่มันก็แบบเออมันไม่ล็อกมันล็อกแบบล็อกตัวไปเลยอ่ะ เดี๋ยวดิ อ๋อนี่อาร์มลากได้อยู่ อ๋อแต่มันต้องดึงแรงว่ะน้อง อุ้ย
หิวหิวหิวไม่ได้
อุ้ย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 
กูดาวมีไม่กูดาวอยู่
อ่ะพี่หิวคืนพี่หิวคืน โหเวลาโดนยิงจะ
แต่มันเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยมีคนมาน้อง เฮ้ยอาร์มมาดาวหนึ่งน้อง หลังมาน้อง หืม โอเคโอเค
Double kill.
เฮ้ยเพื่อนกูเองเพื่อนกูกูทีมมึงเหรอ
โอ้กดเต็มแม็กซะด้วย
เพื่อนเพื่อนแบบใส่เต็มคาราเบลเลยว่ะท่านผู้ชม
Triple kill.
เฮ้ยแต่ถ้ายิงไกลๆอะไม่ค่อยล็อกอาร์มแต่ถ้ายิงแบบระยะเมื่อกี้เหมือนที่พี่ยิงอุ้ย รอยเท้าขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ มันมีแบบมีวงแบบมีวงเท้าวิ่งข้างๆเราเลย
มีรอยเท้าด้วย
เนี่ยเห็นปะ อ๋อมีแบบโชว์แสดงว่าวงกำลังจะมาจี้เราด้วยนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็มีแบบรอยเท้าขึ้นบริเวณหน้าจอตรงเป้าเราแบบเหมือนเป็นทิศทางในการยิงเลยนะเออมันปรับใหม่มามันจะให้เล่นง่ายไปไหนวะเนี่ย ทุกคนลองคิดสภาพดูถ้าหมดแบบหมูบอลบวกที่หนึ่งไปอยู่ในแรงใหญ่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยน้อง พี่ว่าน่าจะบันเทิงนะเนี่ย ไหนพี่ขอเล่น เอ ดับเบิลยู ใหม่ได้ไหม นี่ทุกคนดูความ เอ ดับเบิลยู อันนี้คือไม่ได้เบี้ยวนะแต่ปืนเบี้ยวนะครับผมมาดูดูปลายเลย
พี่ลองถือระเบิดพี่แน็กลองถือระเบิดแล้ว
ระเบิดเหรอ
ถ้าแบบเท่มาก
อุ้ย
ลองถือละง้างอะพี่
เย้เค โคตรจ้าบเลยโอ้ยหลุดมือ ช่างมาแล้วกัน ฮิวเหรอ พันยาโชว์เหรอ ตึงนะ
First blood.
อามหน้าพี่มีคนมาน้อง เฮ้ยเราไม่เอา skill นี่มา
ตัวท้ายแล้วอ่ะอยู่ฐานตัวท้ายละ
เหลือสองตัวเหลือตัวเดียว เฮ้ยอยู่ในนั้น อ่าไม่ใช่นี่หว่า อ่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฐาน
เมื่อกี้มีรอยเท้าขึ้นนี่ไง
น่าจะอยู่ในวอลนี้เปล่าพี่นี่นี่นี่มันโดนมันโดนแกล้งโดนเพื่อนแกล้ง
อ่าเอ้ยมันไม่โดนแกล้งละอามโอ้โห <laughs> เฮ้ยแต่มันยิงยากมากในจังหวะชาร์จอะจังหวะชาร์จยิงโคตรยากเลยคนดู
ใกล้ๆมัน
เรียบร้อย ทุกคนลองคอมเมนต์กันเข้ามาสิถ้าสมมติโหมดนี้มันเข้ามาในไทยเนี่ยทุกคนจะว่ายังไง